หน่อยบนโต๊ะน่ะ นั่นน่ะ นี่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  ลืมแล้วเหรอ นู่นนู่นรีโมทแล้วไงสีดำดำอ่ะ ไม่ใช่ นู่นแท่งดำดำอ่ะ นี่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 เออ เก่งมาก เอามา เขี่ยลงไหม เขี่ยลงปะคะ เอามาให้ได้ เอามาให้ได้ หนูเก่ง เออ เมื่อคืนเราใช้รีโมทกันทั้งคืนเลยค่ะ อ่ะ ได้ไหมอ๋อ มันติด มันติด มันติดเหรอ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ่ะ ได้ไหม ได้ไหม โอ้ยจำได้แล้วจำได้แล้ว รู้จักรีโมท ขอ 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 โอเค อ่ะอ่ะอ่ะนั่งลง นั่งลง เดี๋ยวให้ทางรางวัล รางวัล รางวัล รีโมท ค่ารีโมท อย่าไป อย่าลุกแม่ขนาดนี้ แม่หงายท้องชนบุ้งรั่วแล้วลูก อ่ะ อ่ะไป แม่ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน โอเค พอใจ พอใจ อ่ะ แม่ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน ไป ไปค่ะ ไปลูก ลงไป เออ อ่าแม่ลืมกระติกน้ำมาพาเพลิน มาทางนี้ มาทางนี้ลูก มาทางนี้ เออ เอาไป เออ ฮะ ฮะ เอามาทำไม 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 หนูไปทางนู้นเลย ไปทางนู้นเลย ไปทางนู้นเลย เออ ร้อน เสื้อ ไปให้ป๋าถอดเสื้อก่อนไป เร็วๆ ให้ป๋าถอดเสื้อให้หน่อย เออ ถอดเสื้อให้หน่อย แล้วจะมุดอะไรขนาดนั้น ฮะ อะไรนะ อ่ะ เออ ยกขา นั่นแหละ เสร็จแล้ว เอาไปไหนอะ ไม่ต้องเอาไปแลกรางวัล ไม่ต้อง
เสื้อ
เสื้อ จะเอาไปแลกรางวัล
มันเสื้อเสื้อแกแหละ
จะเอาไปแลกรางวัลทำไม
เสื้อหนูว่า
ไม่เอา โอเค น่ะ นักล่ารางวัลจริงๆ น่ะ ไม่ได้ใช้อ่ะ ไม่ได้ใช้ แม่ไม่ได้ใช้ แม่ไม่ได้ใช้ เออ ตลก ตลก จะล่ารางวัลทุกอย่างไม่ได้ ไม่ได้ เก็บไปคืนป้าได้ไหม เอาเสื้อไปคืนป้า เอาไปคืนป้า อันนี้แม่ใช้ อ่ะ เอาไปคืนป้า ป้ารับเสื้อลูก อ่ะ แล้วมาหาแม่ มา มาหาแม่ อันนี้แม่ใช้ เออ โอ้โห อ่ะนั่งลง นักล่ารางวัล <laughs> อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไร กินตลอดเวลา แม่จะกินมั่งไม่ได้หรอ โอ้โห ของแม่เออ อืม